ครับค่ายมวยศิษย์สวัสดิ์หนึ่งครับวันนี้สวัสดิ์หนึ่งมาคุมเองครับ นี่มาแล้วปิ้งธรรมชาติครับบรรยากาศธรรมชาตินี้เจ้าเพชรเมืองสวงครับนี่สวัสดิ์หนึ่งครับ ค่ายมวยศิษย์สวัสดิ์หนึ่งครับ หน้าค่ายครับสวัสดิ์หนึ่งอันนี้ก็ ทีมงานนี่ นี่ป๋าหำครับนี่เสียบอลครับจากดอนจาน ครับมวยครับมีใครบ้างครับ
ครับผมมงคลเพชรตาเต้วัสดุเมืองบนครับ
ตอนนี้ มีรายการต่อยที่ไหนครับ
รอรายการชกเขมรครับผม
ตอนนี้ก็ไปติดตามชกทางฝั่งเขมรครับทางฝ่ายไทยยังไม่มีคู่ชกตอนนี้หากินทางเขมรครับมงคลเพชรครับตามเขาคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมเพชรสังคมเพชรชมพูครับ
เพชรสองคม
เพชรชมพู
บ้านเกิดอยู่ไหนครับ
เพชรบูรณ์ครับ
บ้านเกิดเพชรบูรณ์
ครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผมเพชรรุ่งเรืองสอแสงชัยครับ
อันนี้ก็ซอสหนึ่งครับ
นะครับผมเพชรมงสวงกอไซตันครับ
เพชรเมืองสวง
กอไซตัน
ครับ แต่ก่อนก็เป็น ดาวดังของภาคอีสานครับถือว่าเป็นมวยดังมาก แต่ก่อนเคยได้แชมป์ของชมรมมวยภาค มวยสยามภาคอีสาน
ครับผม
กี่เส้นนะแต่ก่อน
ประมาณสามเส้น
นะครับเป็นแชมป์ของชมรมมวยสยามภาคอีสานสามเส้นครับ ก่อนกลับมาดังทาง เป็น ซุปเปอร์สตาร์ทางช่องเจ็ดช่วงหนึ่ง
ครับผม
ชื่อ
เพชรอำนาจครับ
ครับ
สร้างมันจาครับ
ปัจจุบันนี้ก็มาเป็นเพชรเมืองสวง
ครับผม
อยู่กับซอสหนึ่งครับดูแลนะครับ
ครับผมปลายฟ้าโสยังชัยครับ
ปลายฟ้า บ้านเกิดอยู่ไหนปลายฟ้า
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ละเอียดนะครับพอมาพิซ้อมอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
สวัสดีค่ะพลอยสยามค่ะ
พลอยสยามชกกี่ครั้งนะครับ
กลับมาชกได้ประมาณสิบเอ็ดครั้งค่ะ
เดี๋ยวกันบ้านเกิดที่ไหน
อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์อ่า
สวัสดีครับผมเพชรโกคอนศิษย์สารวัตรหนึ่งครับ
นี่เพชรโคคอนครับน่าจะตาคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมมหาหลวงมวยไทยครับผม
นี่คือเทรนเนอร์ครับเป็นเทรนเนอร์ประจำค่ายศิวัฒน์หนึ่งครับ ถือว่าเป็นที่ตั้งค่ายมวยตั้งอยู่ที่
บ้านโคกคอนครับตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมหาหลวงครับ
ครับผม
ครับนี่ครับเทรนเนอร์ครับมหาหลวงของเราทางฝั่งนี้ก็นี่พ่อเพชรเมืองสวงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนายชนัยชนะพันธ์ครับ
นี่คือพ่อของเพชรเมืองสวงครับพาลูกชายชกประจำครับ
ครับสวัสดีครับผมก็สมชาติเนตรประพันธ์ครับพ่อของพลอยสยามอิสรวัฒน์หนึ่งครับ
ครับนี่ครับทีมงานของเราครับ สารวัตรหนึ่งหัวหน้าค่ายมวยศิษย์สารวัตรหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทธนศักดิ์ปตาเนครับ สารวัตรสืบสวนภาคสี่ครับ ก็เคยชกมวยมาสามสี่ครั้งครับก็ มาสำนักมวยดีกว่าครับก็เลย เอาดีทางตำรวจครับ
ก็เป็นคนชอบมวยมาแต่เด็กนะครับ
ครับ
สายเลือดมวยตรงก็เคยต่อยมวยก่อน
ครับ
แต่สุดท้ายก็มาได้ดีทางข้าราชการตำรวจ
ครับ
ครับก็อยากทราบวัตถุประสงค์ในการตั้งค่ายมวยครั้งนี้นะครับ
ครับต้องการส่งเสริมให้เด็กห่างไกลยาเสพติดครับแล้วก็ อยากให้เยาวชนมีอนาคตมีเงินมีทองใช้ครับ
นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับสารวัตรหนุ่มครับ สารวัตรหนึ่งครับฝากเชียร์ค่ายมวยนะครับศิษย์สารวัตรหนึ่งครับ
ผม ยังไงก็ฝากเชียร์ค่ายมวยศิษย์สวัสดิ์หนึ่งแล้วมหาหลวงมวยไทยนะครับ ตั้งใจทำเต็มที่ครับสู้แน่นอนครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมมหาหลวงมวยไทย หรือมหาหลวงศิษย์สามห่วงครับเทรนเนอร์ค่ายมวยศิษย์สวัสดิ์หนึ่งครับ ผมก็ มีความรู้สึกภูมิใจและดีใจที่สารวัตรหนึ่งได้มาทำค่ายมวยให้ เด็กๆมี ห่างไกลยาเสพติดแล้วก็ให้มีอนาคตแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเด็กๆครับ ในตำในตำบลลำพานและหมู่บ้านครับผม ก็ฝากค่ายมวยศิษย์สวัสดิ์หนึ่งด้วยครับค่ายมวยน้องใหม่ครับ จะทำให้เต็มที่และ ทำให้แข็งแรงให้เซียนมวยแล้วก็ ติดตาม ครับผม
อ๋อ
ค่ายมวยก็ตั้งอยู่บ้านผมเองครับผมบ้านโคกคอน ตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม